สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ย่าอาชีกกอกนะคะ นี่เราก็มาทำ เหมือนเดิมรดน้ำผัก ค่ะรดน้ำผักแต่เช้า ค่ะวันนี้ก็ป้าไทยบ้านอยู่กกอก เสือพาไปก็คงจะออกมารดน้ำ นะ อันนี้ก็อยู่กับ นอนอยู่กับน้องหมิวแอนนะคะ อยู่ด้วยกันแอนหมิว เมื่อวานน้องปูเอาน้องหมิวมาฝากไว้ <laughs> ไปกกอกค่ะ ก็รับเลี้ยงเด็กอีก ค่ะเดี๋ยวย่าจะพา FC ทุกท่านนะคะ เก็บแตงวันนี้เก็บแตงเก็บแตงแล้วก็เก็บผักนะคะ เดี๋ยว ให้ก่อน ดูค่ะดอกผัก ค่ะเมื่อวานก็มีงานลำใหญ่เนาะนะคะ200นางลำนะคะ ก็คึกคืนนะคะบางปู่ของเราก็คึกคืนด้วยนางลำนะคะมา200นางลำนะคะมาอยู่ที่นาก็คึกคืนนะคะแล้วก็ อะไรนะเราก็มีแต่รอยยิ้มนะคะให้กัน มีแต่ความสุขนะคะแล้วก็ ความที่ดีงามนะคะเราเนาะอย่าไปคิดอะไรมากนะคะดีงามดีหมดเลยนะคะเมื่อวาน ดีงามดีหมดเลย ค่ะเมื่อวานดีดี ค่ะองค์ปู่ให้ดี องค์ปู่ ให้เราได้เจอกันกับพบปะกับชาวบ้านนะคะตุ้มโฮมกินข้าว ที่ครัวด้วยกันเมื่อวาน อันนี้ย่าปล่อยน้ำใส่ผักบุ้งนะคะเพราะว่า ผักบุ้งเกิด ชอบน้ำ ย่าก็เลยปล่อยใส่แบบนี้เลยให้มันไหลให้มีความชุ่มฉ่ำในผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ปลูกใหม่หว่านใหม่แล้ว ค่ะแล้วก็กวางตุ้งนะคะแล้วก็ฝั่งนั้นก็กวางตุ้ง อ่ะไปเราไปเก็บผักกัน FC เก็บผักก่อน เก็บผักกันเก็บผักกัน เพื่อจะนำไปผัด แค่วันเดียวก็แตกยอดสวยนะคะ FC เราไปผักกัน มีปลาทูยังปลาทูแอนซื้อปลาทูมาเลยตัวหนึ่ง จะลวกผักกินกับปลาทู โอ้ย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  นะคะเมื่อวานก็มีความสุขนะคะที่ได้รำ โอ้โห หนาวหนาวหนาว หนาวหนาวหนาว มาเก็บแตง เก็บแตง เก็บแตง อย่าไม่ต้อง แตงกัน เก็บแตง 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 มาเก็บแตงกันนะคะ พี่น้อง พี่น้อง ดูแตง แตงลูกใหญ่ลูกน้อย แตงค่ะ อันนี้แตงนะคะ FC แตง ลูกเล็กลูกใหญ่ลูกน้อยลูกอะไรนี่ เป็นปีกันไป แตงเรายังมีค่ะ FC ลูกใหญ่มาก ดู ลูกใหญ่ โอ้โหเลย ลูกใหญ่เลย FC ลวกผัก แล้วก็ป่นปลาทูนะคะ วันนี้ เราจะกินแตงกันนะคะ FC มีใส่มีถุงยาง โชว์ให้ FC ดู ดู ค้างเล็กๆนะคะ แต่เรามีแตงเยอะมาก ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก เยอะมาก แตง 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 แล้วเราก็จะรื้อฝั่งนี้ออก รื้อฝั่งนี้แล้วก็ย่าก็จะปลูกใหม่ รื้อแล้วก็ย่าจะปลูกอีก มา เรามารดน้ำผักกัน รดน้ำผักกันก่อน โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผัก บุ้งแตกยอดสวยมากนะคะ ผักบุ้งนี้ก็คือขอบคุณ ที่ได้มานะคะ ผักบุ้งสวยนะคะ ก็ขอบคุณพี่รักนะคะ ขอบคุณพี่รัก ที่ ส่งเมล็ดพันธุ์นะคะ มาให้ปลูกสวได้ปลูกเนาะ แล้วก็ดูว่าเราปลูกจะปลูกอย่างนี้มันจะได้ผลไหม ข้าวโพดสาลี ปานชะนีชะโดยดา ค่ะอันนี้ข้าวโพดนะคะ เราลงแล้วสองแปลง ก็ดูก่อนว่าจะ ได้ผลได้อะไรไหมนะคะ โอ้ย พี่น้อง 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 ผักมุ่นหมดแล้ว มุ่นหมดแล้วผักค่อย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าซี่กกอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเช้านี้ก็เก็บผัก ลงไปทำ เมนูนะคะ ผัก ที่ ครัวสมพรปากนะคะ เราจะ ป่นปลาทูเหมือนเดิม ป่นปลาทูแล้วก็นี่แหละ ย่าจะเก็บผักนั้นลงไปอ่อมหมู อ่อมหมูด้วยว่ามีหมู เนาะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้สวด้วยนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือเราจะเอาลงไปแกง เอาอ้อยอ่อมวันนี้อ่อมผักชีใส่หมูนะคะ เนาะ เราก็นี่แหละหาอยู่หากิน ผักชีนะคะผักชีลาว สวยมาก ขายาก็เลยหักเอาแบบนี้เอาให้มันแตกยอดไปเรื่อยๆใบมันโตมาก โตมากเลย สวย ค่ะ แปลกวันนี้เราจะออมผักชี ส่วนตรงนี้ก็ขึ้นอีกแล้ว ผักชีกับ ผักกวางตุ้งนะคะ รอบที่สอง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจ ให้ย่าอาชีกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ